สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักครับ วันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมา ชมสวนครับวันอาทิตย์ วันที่ 6 มิถุนายนครับ 64 ครับ เรามาชมสวนครับ สวนยางที่จังหวัดน่านครับสวนยางที่จังหวัดน่านครับท่านผู้ชม วันนี้จะพาท่านผู้ชมไปพอ ต้นทุเรียนที่ผมปลูกไว้นะครับ ตอนนี้เขาออกลูกแล้วครับ มาพอนะครับว่าต้นทุเรียนที่ปลูกไว้ประมาณ2 ปี เขาออกลูกแบบใดครับ ต้นทุเรียนที่ผมปลูกไว้2 ปีเขาออกลูกแบบไหนนะครับ มาดูครับ เดี๋ยวขอกลับหน้ากล้องสักครู่ครับ ดูกันเลยครับ ต้นทุเรียนที่เราปลูก2 ปีนะครับ ออกลูกแล้วต้นนี้ยังไม่ออกครับนี่ต้นนี้ครับ นี่ก็2 ปีเหมือนกันครับ ไปดู ด้านนู้นครับ ผมเจอเมื่อสักครู่เนี่ยครับ ไม่ได้สังเกตครับต้นนี้ก็ใช่ครับนี่ครับ นี่ปลูกคู่กับต้น ลองกองครับลองกอง เพื่อนยกให้มาครับ ไม่รู้ว่าเป็นลองกองหรือลังสาดนะครับ รอลูกเขาออกก่อนครับ ถึงจะรู้ครับ เพราะผมก็ไม่รู้จักว่าใบลองกองแบบไหนครับ นี่ครับ แบบนี้ครับ ผมไม่ทราบว่าเป็นลองกองหรือเป็นลังสาดครับ ไปนู่นเลยครับ นี่ก็ทุเรียนเหมือนกันครับ ไปดูต้นนี้ก็จะเป็นต้น อะโวคาโดครับปลูกแถวๆนี้ติดกันทดลองปลูกคู่ครับ ต้นใหญ่ต้นไหนใหญ่ก็ ต้นนั้นแหละครับ ได้กินลูกครับต้นที่เล็กๆก็ปล่อยเขาไปครับท่านผู้ชม มาดูกันเลยครับ นี่ก็มะนาวครับ ด้านหน้าท่านผู้ชมนี่แหละครับ ต้นเท่าแขนนี่แหละครับ นี่คือต้นทุเรียนเทศนะครับ มาดูหน้าตาครับ เพิ่งเห็นกันวันนี้ครับ ดูหน้าตาเขาสูงประมาณ3 เมตรนะครับ เขาออกลูกให้เราเห็นแล้วครับนี่ครับ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ นี่ครับลูกของเขาครับ ขอใส่แว่นตาสักครู่ครับ นี่ครับ ลูกขนาดนี้ครับเอากล้องไปไกลๆหน่อย ใกล้ๆหน่อยครับ อึบอึบอึบนี่แหละครับ จะตกเขาครับจะตกเขา นี่ครับทุเรียน เทศครับ ลูกใหญ่กว่ากำปั้นนะครับท่านผู้ชม หน้าตาเขาแบบเป็นแบบนี้ครับ เป็นหนามๆครับ ก็คงจะได้เห็นกันนะครับ หน้าตาเขาเป็นแบบนี้ครับ โอ้ย เมื่อยแขนครับท่านผู้ชม อ้าวได้เห็นลูกกันแล้วครับแล้วก็กลับกันเลยครับท่านผู้ชม ไปดูด้านหน้านี่ก็จะเป็นทุเรียนได้2 ปีครับ เรียนได้2 ปี ส่วนด้านสระน้ำตอนนี้เดือนมิถุนายนแล้วครับ ยังน้ำยังไม่เข้าสระเลยครับเพราะฝนตกน้อยครับ พอปีนี้ฝนตกเมื่อเดือนเมษาครับ ตกเยอะ พฤษภาก็ตกน้อยเดียวครับ ตอนนี้เดือนมิถุนาที่จังหวัดน่านก็ ตกน้อยเหมือนกันครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอเมืองครับส่วนผมครับ ไปดูครับด้านหน้าเลยครับว่ามีอะไรให้ดูบ้างครับ ไอ้เจ้านี้ก็จะเป็น ต้นน้อยนาครับ นี่น้อยนา ลูกสีม่วงนะครับที่ได้มาจากเชียงใหม่ครับต้นเจ้าตัวนี้ครับ ได้มาหลายต้นแต่เหลือแต่ต้นเดียว <laughs> รอดตายต้นเดียวครับ ไปกันเลยครับท่านผู้ชม คลิปนี้ก็คงจะลำลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ
นี่ จริงครับ
อันนี้ก็เป็นทุเรียนครับนี่ทุเรียน อันนี้ก็จะเป็นกิ้งก่าครับ คลิปนี้ก็คงจะลำลาท่านผู้ชมไปก่อนครับกดไลค์ครับกดแชร์กดกระดิ่งติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ
นี่ไฟจริงไทยเขาพอเลย
อ๋อลืมไปครับขอแถมท่านผู้ชม
ไฟจริงอันนี้น้อยต่อสักคลิปเนาะ
แถมมะไฟจีนครับท่านผู้ชม
ต่อปลายคลิป
นี่คือมะไฟจีนครับ มะไฟจีนที่จังหวัดน่านที่ผมปลูกก็ประมาณสัก
อันนี้
5 ปีแล้วครับท่านผู้ชม
มันซุกชำแล้วกว่าจะเป็นที่นี่ครับ
นี่ก็
ชำละ
น่าจะชำแล้วครับท่านผู้ชม คงจะเด็ดแล้วครับโอ้ได้ละเด็ดเลยครับ
ชำแล้วครับ
ปุ๊บของแถม นี่ชำแล้วครับ รสชาติเขาก็จะออก เปรี้ยวๆหวานๆครับ
เหมาะสำหรับทำบ้วยครับ
ทำบ๊วยครับพวกนี้ทำบ๊วย ผมก็ปลูกนี่ประมาณ อยู่2 ต้นครับ
แก้ก็หายนะ
นี่ก็รสชาติก็ถือว่า หวานๆเปรี้ยวๆครับนี่ก็สุกหมดแล้วครับเขาจะไปทำ
ทำบ้วยแก้ก็หายจะได้จะเนี้ย
บ๊วย ก็ขายราคาแพงอยู่ครับ ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ยังไม่รู้ราคาเท่าไหร่ครับ <laughs> ส่วนมากผมก็จะเอาไว้ทานเล่นๆนะครับท่านผู้ชม
ยังไม่รู้ราคา
เอาละครับคลิปนี้ก็จบด้วย
รถไฟจีน
มะไฟจีนครับ ของจังหวัดน่านครับกดไลค์ครับกดแชร์ครับกดกระดิ่งติดตามครับเป็นกำลังใจครับเอาวางก่อนครับ เอาวางลงดินก่อน <laughs> โอ้โอ้เด็ด